ลืมห่อทุเรียน
จ่ายเงินได้ได้ลืมพุ่นน่ะสมเมียดาอยู่
<laughs>
เอาเก็บภาพ
อ่า
อ้าวเข้าห้องน้ำก็ได้พี่
เอาไปเลยไปเลยข้างบนก็ได้ข้างบนข้างล่างก็ได้
ไปเลยไปเลยพี่ ก็ได้ไม่ต้องถอดเท้าเดี๋ยวหนูเคลียร์
อืม
ไอ้ออดมันสิแซงแล้ว
น่าไปว่าพี่ออดอีกแล้ว พี่ออดสีแซงผัดว่า โอ้ยเห็นแต่พี่ออดเรา
ครับ
สายัน ครับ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 โชคดีมีความสุขเด้อเดินทางปลอดภัย
ยังเห็นแต่ จ้าพี่เขายังเก็บรูปไว้อยู่เลยที่เขาไปสถานีรถไฟน้ำกัน
ยืน
อยู่เด้อ
สดตีเกต
มาได้ทุกเมื่อ
สดของสดด้วยนั่นไอ้
เอาดีครับป๋า
ไม่ไม่ถ้ามีถ้ามีญาติมา
เจอกันครับทุเรียน
บอ
เดี๋ยวเก็บ
เอาจากสดส่งให้เจ้า
ฮะ
เออ
จ้า
ยอดสุดยอด
อันนี้นะ เพราะว่าของลูกหนูมันเขาการันตีเลยนะเขาก็ขายตามตลาดบาทร้อยสี่สิบสามสิบเขาผสม
เออ
เขาลงทองสองหลอด พอเขาเช็คได้ของเขา
ผู้ใดล่ะเคาะแนมบ่เห็นดอกเด้อ
จ้าพี่
พี่มันนี่แนมบ่เห็นดอกเด้อข้างนอกน่ะที่มันเก็บ
จ้า เนี่ย
เออ
เอาเหรอ
เหลือเหลือพี่ต่อย
เออเออไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
แล้วที่ละแล้วที่ละโต
ล้อหลังแบน
อืม
ไหนตุ้มอยู่ไหน
ตอนมา ตอนมาไม่เยอะ
ไอ้ตุ้มกับไอ้ออดขึ้นหลังแบนเลยล้อแบนเลย มันมันมืดครับ มันมืดใครแนมบ่เห็น
ต้องมาเนี่ยมันแซวแกอยู่ที่ประตูนี่
โอ้ได้ได้
มาแลบแลบแลบ โทรศัพท์
เออ
มันบ่นวด
ไปแล้วครับป๋าสวัสดีครับ
อ่าโชคดีครับโชคดีเดินทางปลอดภัย
ไปโชคดีปลาให้เด้อ ค่อยเป็นค่อยไป
ครับผม
ไปแล้วป๋าสวัสดี
อ้าวสวัสดี อ่ะ ไหนประธานครับ เจ้าจะเก็บยังไงวะนี่
โอ้ยเอาปัญญาเรานี่ลูกมี
เอาไว้นี่ฮอดปีหน้าพุ่น
<laughs>
มาเนี่ย
ปีหน้ากลับมาใหม่
กูเอาไปแองเอาดิได้มันมากั้ง
เออ
น่ะ